เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับในคอมพิวเตอร์Windows ของเรานะครับมีโปรแกรมมากมายที่ถูกตั้งให้เป็นแบบทำงานเองทันทีที่เราเปิดเครื่องนะครับซึ่งบางโปรแกรมเนี่ย เราอาจไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับและถ้าเป็นไฟล์แปลกหน้าแปลกปลอมหรือ เป็น Malware อาจทำให้คอมพิวเตอร์ของเราทำงานได้ช้าลงด้วยก็ได้นะครับผมหรือแอบส่งข้อมูลสำคัญออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูรู้จักโปรแกรม ดีๆนะครับที่ฟรีจาก Microsoft เองนะครับผมชื่อว่าโปรแกรม Autoruns นะครับที่ช่วยให้เพื่อนๆตรวจสอบโปรแกรมหรือไฟล์ที่แอบ รันเองตอนเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมได้ละเอียดกว่าการดูผ่าน Task Manager อีกด้วยนะครับและที่สำคัญลบออกได้ทันทีเลยนะครับถ้าเจอไฟล์ที่น่าสงสัยนะครับผมส่วนรายละเอียดและวิธีการติดตั้งทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Autoruns นะครับในการตรวจสอบไฟล์ Startup นะครับผมที่แปลกปลอมขึ้นมาใน Windows นะครับซึ่งจะเป็นวิธีที่ง่ายและก็ฟรีด้วยนะครับผม โอเคยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับเพื่อนๆสามารถไปโหลดดูได้เลยนะครับผมโหลดติดตั้งได้เลยนะครับ ที่สำคัญละเอียดกว่าการดูผ่าน Task Manager เยอะเลยนะครับผม เมื่อ เปิดลิงก์ขึ้นมาแล้วนะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับอันนี้ผมไปหาไฟล์ก่อนแล้วกัน หาที่แตกไฟล์นะครับก็ extract ไฟล์ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะไปไว้ตรงไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน โอเคครับ โอเคครับวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรเลยครับกดดับเบิลคลิกก็รันได้เลยนะครับผม มาตรงไฟล์64ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปครับเลื่อนนิดนึง แล้วก็คลิกขวารันด้วย as admin นะครับผม กด agree ครับ มันก็จะรันหาให้เลยนะครับ ใช้เวลาสักครู่ครับ โอเคครับ เมื่อรันมาเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นชื่อโปรแกรมต่างๆนะครับผม ก็คือชื่อโปรแกรมอยู่ด้านซ้ายนะครับ หลังจากนั้นก็ดู description นะครับ รายละเอียดของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ publisher ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อผู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้สร้างโปรแกรมนะครับผม ดูว่ามันน่าเชื่อถือไหมนะครับ หลักๆเลยนะครับ เราก็ดูตรงนี้แล้วกัน แต่ว่ามันจะมีสีแดงมาให้เนี่ย เราก็สามารถสังเกตได้ทันทีเลยครับ เนี่ยสีแดงเนี่ย เราต้องสังเกตดูเลย อันอื่นสีขาวไม่เป็นอะไรนะครับ สีเหลืองนะก็ไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายนะครับ แต่ว่าสีแดงนี้เราควรต้องมาดูหน่อยแล้วกัน อย่างเช่นของผมเนี่ย โปรแกรม Tera Copy นะครับ โปรแกรม Copy ไฟล์นะครับผมจากไดรฟ์หนึ่งไปอีกไดรฟ์หนึ่งนะครับ จะบอกว่ายังไงดี คือจริงๆเนี่ยมันมีโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะครับ ที่ถูกพัฒนามาได้ถูกต้องด้วยนะครับ แต่ว่านี่ผมอาจจะดาวน์โหลดมาจากที่ไม่ถูกต้องประมาณนั้นนะครับผม มันเลยไม่มีใครเป็นผู้ผลิตอย่างงี้นะครับ มันเลยไม่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าเราก็มาดูอีกที่หนึ่งก็คือ Image Path นะครับ ก็คือสถานที่เก็บนะครับ ดูว่ามันอยู่ถูกต้องถูกที่ไหมที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ผม Tera Copy เนี่ย ผมเป็นคนโหลดมาเองติดตั้งเองนะครับ ชื่อถึงแม้จะไม่มี Publisher ก็จริงนะครับ ไม่มีผู้ผลิตนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยโอเค มันอยู่ในช่องของโปรแกรมของมันนะครับ ก็คือมันอยู่ที่เราแล้วว่าจะใช้งานหรือเปล่านะครับ <coughs> แต่เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ไอ้ตัวนี้ครับ มันอยู่ใน driver เลยนะครับ เป็น driver เกี่ยวกับบลูทูธนะครับ ซึ่งผมไม่ได้โหลดแน่ๆ แล้วมันไม่ควรจะอยู่ใน Windows System 32 ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือผมคิดว่ามันไม่ใช่ละ อาจจะเป็นไวรัสเข้ามาก็ได้นะครับ Not verify ด้วยนะครับ ก็คือไม่ใช่ของ Microsoft จริงๆด้วยนะครับ มันขึ้นตัวสีแดงแบบนี้นะครับผม นี้ผมก็สามารถลบออกได้เลยนะครับ ในการคลิกขวาแล้วก็ delete ได้เลยครับ โอเคครับ เหมือนกันครับ คลิกขวาแล้วก็ delete ครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับ ไอ้ที่น่าสงสัยนะครับ อันอื่นสีเหลืองก็เพื่อนๆก็สังเกตดูเอานะครับ เพราะแค่มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ผู้ผลิตแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีที่มาของคนสร้างโปรแกรมนะครับผม แต่ว่าที่อยู่เราโอเคก็ปล่อยรันไปก็ได้ครับ สีเหลืองมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือสีแดงเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน แต่อย่างสีแดงตัวเนี้ย อันนี้ผมเป็นคนสร้างเอง ลบไฟล์ขยะนะครับ คือเช้ามาเนี่ย ไม่ใช่เช้ามาสิ เปิดคอมพิวเตอร์ทุกครั้งผมจะให้มันลบไฟล์อัตโนมัติเลยนะครับ ผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง มันก็เลยแจ้งเตือนแบบนี้นะครับว่า ไม่มี description นะ มีชื่อนะ ไม่มีรายละเอียดของเนื้อหานะครับ ใครสร้างก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญด้วยนะครับ ก็คือตรง Startup นะครับ ถ้าคุณต้องการลบนี้ก็แค่คลิกขวาแล้วก็ delete ไปแค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมเป็นคนสร้างเองนะครับ ผมก็เลยมั่นใจนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไงเพื่อนๆก็ลองไปโหลดลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ สีขาวๆอย่างนี้ก็ปลอดภัยนะครับ สีเหลืองก็แค่ที่ไปที่มามันไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูว่ามันโอเคก็เอาไว้นะครับ สีเหลืองผมเอาไว้หมดเลยนะครับ ส่วนสีแดงสีชมพูชมพูหน่อยเนี่ย เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า มันมีที่มาที่ไปไหม อย่าง Format Factory เนี่ย ก็จริงๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาจาก Microsoft Store นะครับ อันนี้ผมก็โหลดมาจาก Microsoft Store นะครับ แต่ว่ามันเป็นระบบ Free Time มันเลยไม่ฟรีแล้ว มันเลยก็ขึ้นแจ้งเตือนว่า not verify เท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่าทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ลบออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพบว่าไฟล์อันตรายนะครับ ก็กลับมาที่โปรแกรมนี้แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ลบออกเท่านั้นเองเลยนะครับผม มันก็จะลบออกไปได้ทันทีเลยนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อย่าเพิ่งลบไฟล์ที่เราไม่รู้จักนะครับ เพราะอาจเป็นโปรแกรมสำคัญเกี่ยวกับระบบใน driver บางตัวนะครับ อย่างที่ผมลบไปเมื่อกี้เนี่ย แต่คือเอาง่ายๆ PC ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้บลูทูธอยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่องที่เสียบ USB ทั้งหมดเลย ผมเลยมั่นใจว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้มันนะครับผม เมื่อกี้ผมก็เลยลบทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อนๆดูก่อนว่ามันเก็บตรงไหนนะครับ เอาไปใช้ใน เอา หรือเอาไปใช้ใน Google ก่อนเสมอนะครับ หรือว่าถามผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับว่าโปรแกรมเนี้ยสำคัญไหมนะครับผม ก่อนที่จะทำการลบไฟล์นะครับ ถ้ามันแปลกปลอมก็ลบทิ้งไปได้เลยแบบที่ผมทำนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ด้วยโปรแกรม Autoruns นะครับ มีทั้งฟรีนะครับผม แล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆได้มั่นใจในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับว่าปลอดภัยและทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองทำตามดูนะครับ ทำตามขั้นตอนนี้แล้วก็อย่าลืมตรวจสอบไฟล์ Startup เป็นประจำด้วยนะครับ ให้คอมพิวเตอร์ของเราปลอดภัยนะครับผม ได้ทำงานเร็วเหมือนใหม่อยู่เสมอนะครับผม โอเคครับ วันนี้คลิปรู้มากออนไลน์ก็จบแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ